มาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ที่สามเลยดีกว่านะฮะ อ่ะดูดิว่าอาจจะได้บ้างหรือเปล่าเนาะสำหรับ อ่ะ ไอ ดี ที่สามของเรานะครับผมนะ ก็อ่าไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าไม่ได้ตัวมนก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็อยากได้อยู่ดีแหละนะฮะ <laughs> ยังไงก็ต้องเปิดให้ได้ก่อนนะเนาะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ เครียดอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีสักวันสักรอบนึงแหละนะฮะ เราต้องเปิดได้นะฮะ <laughs> อย่างเช่น อ่ารอตอน อ่าที่มันรีลีกมาแล้วกันนะครับผม รับ ruby มาเดี๋ยวผมมาเปิดอีก สามร้อย ruby นะฮะ ตอนนี้เราก็ อ่าเดี๋ยวเปิดในส่วนของตั๋วกาช่าไปก่อนนะครับผม เพราะว่า อ่ามันเปิดซื้อมาปุ๊บเนาะ มันก็ อ่ะมีในส่วนของ อ่าตู้เพิ่มโอกาสมาทันทีเลยนะครับผมสำหรับตัวของ อ่า moon นะครับผม moon ธาตุแสงนะฮะ ก็เป็น moon นักปั่นนะฮะ โอเค <laughs> ชื่อรอบนี้ <laughs> ก็ปั่นนะ <laughs> อ่า ส่วนถ้าเป็นร่างเก้าดาวก็นักปั่นชื่อดังเย็ดเช่ น่าสนมากเลย แล้วก็มันมี skill ค่อนข้างที่จะดีด้วยแหละเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองดูเลยดีกว่านะฮะ มาดูดิ ไอดีสามของเราจะได้บ้างหรือเปล่านะครับผม เปิดแบบตู้เพิ่มโอกาสเลยนะฮะ อ่าสดๆร้อนๆเลยนะครับผม เปิดไปครับผม ดูดิว่าจะออกบ้างหรือเปล่าเนาะ ออกมาที่เธอปุ๊บ อือหือ ถ้าไม่ออกก็ขอให้ไปออกตอนสามร้อย ruby แล้วกันนะฮะ ไอ ดี ที่สามนะครับ อ่า ยังไง ชึบ ส่วนใหญ่นะผมเปิดไปเนี่ย ไม่ว่ารอบไหนๆก็ช่างเถอะนะฮะสำหรับ อ่า ตัวของ อ่า อะไรนะ ไอ ranger ตัวปกติเป็น ranger ของตัวเกมเนี่ย ผมจะเปิดไม่ค่อยได้นะ ช่วงแบบมันมาใหม่ๆอะไรอย่างงี้นะครับผม นานๆทีผมจะแบบว่า อ่า ฟุกจั่วได้จั่วติดนะครับผมเปิดได้นะฮะ <laughs> ไม่ ไอ ดี ไหน ไอ ดี นึงนี่แหละก็เปิดได้นะครับผม ส่วนใหญ่จะเปิดได้ ไอ ดี เดียวประมาณนี้เนาะ เออ อันนี้ก็ยังเปิดไม่ได้เลยนะฮะ ฮึบกดข้ามเลยปั๊บ อืม ไม่ออก อือหือ ผมก็เปิดถูกตู้อยู่นะ อ่ะลองเปิดตู้นี้แล้วกันไม่เพิ่มโอกาสอ่ะสักรอบหนึ่งนะ ดูดีว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ออกตัวของ moon เนี่ย ก็ออกเป็นตัวของอะไรอะไอตัวคู่รองก็ได้ นะ <laughs> ครับผมเป็นตัวเนี่ยโอ้โหไอตัวอ่าชิชินะครับผมแล้วก็ตัวของอ่าน้องแกะนะครับผมแกะเจ้าสำรางนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ แกะนักฟันดาบนะครับผม อืม ก็ออกมาให้หน่อยนะ นี่นะครับผมชิชิเนาะอืม น่าจะเป็นธีมแบบยิมนาสติกหรือเปล่าหรือยังไง เห็นมีนี่ด้วย อ่าเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ หัตถกรรมเหรอ <laughs> มีควางเสือกเชือกอ่าจะไปเสือก <laughs> เชือกนะเชือกเออโอเค <laughs> อ่ะขอขอขออภัยนะผม โอเคเชือกนะอ่าไม่ใช่เสือก แหมภาษาตกแล้ว <laughs> โอเค เกือบหลุดแล้วนะ โอเคมา เปิดไปครับผม เดี๋ยวจะนอกเรื่องเยอะแล้ว ขอคำหน่อยดูดิ อืม เบา อืม อะไรเนี่ย ขอออกเป็น Moon ได้ไหม โชว์หน่อย เออ โชว์ ไอ ดี สามหน่อย เผื่อฟุกจั่วติด ไอ ดี นี้ มันอุตส่าห์ เพิ่มโอกาสมาทั้งทีนะครับผม น่ารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่เท่าไหร่นะ ผมก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันนะ ที่มันมาแบบว่า อ่า เปิดซื้อมาทันที แล้วก็มีตู้เพิ่มโอกาสมาให้ทันที ไม่ ไม่ ไม่ได้รอในส่วนของช่วงเวลา อ่า สิ้นเดือนนะครับผม เกือบเกือบอาจจะสิ้นเดือนแล้วก็เวลาสี่ทุ่มนะครับผมของวันนั้นนะฮะ ก็ทุกๆ อ่า พูดง่ายๆก็เป็นทุกๆวันที่สามสิบ ไม่ก็วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ บางเดือนที่มันมีนะครับผม แล้วก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับผม มันก็จะมาให้แบบว่าตู้เพิ่มโอกาสมา แล้วก็มีตารางล็อกอินให้เราด้วยนะครับผม อ่า ใคร ใครล็อกอินตอนนั้นอ่ะ ก็จะได้ล็อกอินได้เร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ อืม ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผม อันนี้มันมาแบบตู้เพิ่มโอกาสมาทันทีเนาะ ก็เลย อ่ะ ได้ลุยนะครับผม อ่ะ ลองดู รอบนี้รอบสุดท้ายนะครับผม อ่ะ จัดมาให้หน่อย ปึ๊บ โอ้ เกลือ ให้ตายสิ มันไม่ยอมได้สักทีอ่ะ เฮ้ย อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผมเนาะ อืม ก็ใครที่เปิดไม่ได้เหมือนผมเนาะ ก็ อ่ะ ผมเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะ <laughs> มันต้องมีสักรอบนะฮะ ที่มันเปิดได้เนาะ อ่ะ ต้องมีสักรอบ ต้องมีสักวันนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ไอ ดี ที่สามเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดต่อที่ ไอ ดี สี่ เลยดีกว่านะครับผม ของคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเปิดสอง ไอ ดี ก่อนละกันเนาะ อ่ะ ไอ ดี สี่ นะครับผม เป็น ไอ ดี แห่งการดวงดีในส่วนของการเปิดหาแสงมืดนะครับผม อ่า แล้วก็เป็นตู้มืดเก่าแสงเก่าอะไรงี้ด้วยเนาะ แล้วก็เปิดได้ อ่า ค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรเลยเนาะ อ่ะ ถ้าเสียงแปลกๆหน่อยก็ขออภัยด้วยละกันเนาะ ก็เพราะ ก็เพราะว่าเพิ่งตื่นนะ อ่า เวลาอัดตอนเริ่มแรกกับ ไอ ดี สาม กับ ไอ ดี ที่สี่เนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะ <laughs> โอเค ขออภัยด้วยละกันเนาะ ถ้าเสียง อ่า เสียงแปลกตาหรือไม่สบายหูก็ขออภัยด้วยละกัน ละกันนะฮะ เออ <laughs> อะไรไปอีกแล้ว <laughs> โอเค มา ไหนดูดิว่า ไอ ดี สี่ ของผมมีกี่ตัวกาชาแล้วพอจะได้บ้างหรือเปล่า ส่วนรูบี้นะผมมีอยู่ประมาณ พันห้าร้อย เดี๋ยวจะเปิดประมาณสัก อ่า รอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลุ้นไปหาเกียร์หมดเลยไหม อ่ะ หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวทุ่มเทกับ อ่า กับหาเกียร์หมดแล้วกันนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้จะไม่เปิดหาเกียร์หมดนะ เดี๋ยวผมจะเปิด สุ่มๆแบบลองดูในส่วนประมาณของเกียร์เนาะ ในส่วนของเกียร์เนี่ยจะลองสุ่มประมาณสัก อันนี้แล้วกัน อ่า สักสองรอบไม่ก็รอบหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเค มา เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม ตัวกาชามีเยอะไหมมีเยอะมาก โอ้โห ร้อยสิบหก ตัวกาชา ถ้ามีเยอะแบบนี้ก็ อ่า ลุ้นดูเลยดีกว่านะครับผมเพื่อนๆ อ่า ดูดีว่าไอดีเนี่ย จะเกลือหรือไม่เกลือมา เปิดไปเลย พูดมากแล้ว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะปิดคลิปวิดีโอหนี <laughs> เมื่อไหร่จะสุ่มให้ดูสักทีใช่ไหม <laughs> มาครับผม รอบแรกเลยไหม ไอดีแห่งการดวงดี อันนี้ก็จะเปิดนั่นแหละก็ตามที่พูดไปเนาะเวลาไม่ไม่ตรงกันอันนี้อันนี้เวลาเหลือแค่ อ่ายี่สิบสามชั่วโมงโอเคมา <laughs> ซึ่งก็เป็นตู้อ่า Moon แล้วก็เพิ่มโอกาส Moon เนาะแล้วก็ตัวของอ่าแกะ แกะนักฟันดาบนะครับผมไม่ใช่แกะเจ้าสำรางนะฮะโอเคมาลุ้นต่อครับผม ไปครับผมรอบนี้รอบนี้โอ้รอบนี้ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดอ่ารูบี้รูบี้อย่างอย่างใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเปิด นี่เลยครับผมตัวกาชาอ่ะลุยไปเอ้าผมจะลองข้ามดูสักรอบเลยกันปึ๊บไปอืมแชมเปญ ไอดีสี่มันจะดวงดีหรือเปล่าเนาะรอบเนี้ย <laughs> ขอดวงดีๆหน่อยนะ อ่ามีตัวกาชาจ้องเยอะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆหลายคนหรือไอดีหลายๆคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบมีตัวกาชาเยอะเนี่ยอ่าจะเปิดได้นะบางคนมีเป็นร้อยสองร้อยแบบเนี้ยนะครับผมเปิดไม่ได้ก็มีนะอ่ามันขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาหรือ อ่าดวงของเพื่อนๆแหละนะครับผม <laughs> เน้นเลยครับว่าดวงนะฮะ <laughs> ไป ก็เพราะว่าดวงบางคนก็เกลือนะครับผมดวงบางคนก็อู้อะไรก็ไม่รู้เปิดห้าใบใบแรกรอบแรกได้เฉยก็มีนะอืมไอ้นั่นน่ะ ไอ้ไอ้ น่าจะเป็นโคโลโบเรนเจอร์รอบที่แล้วหรือเปล่าอ่ะผมเคยเปิดได้ห้าใบแรกได้เลยนะ ใช่ไหมหรือสิบใบแรกนี่แหละได้ อ่าไทจินี่แหละไอดีไหนก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้เพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูหน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าสงสัยอะไรยังไงนะ เออ โอเคคือรอบนู้นมันดวงดีเฉยนะครับผมไอดีโน้นนะครับผมไอดีไหนไม่รู้แหละนะครับผมมันดวงดี อืมเราเปิดได้เร็วก็ได้เก็บตั๋วกาชาเร็วนะฮะอ่าผมก็ไม่เปิดหายามาโตะต่อนะเพราะว่าอ่ายามาโตะผมค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่อยากได้เท่าไหร่เพราะว่าเป็นธาตุน้ำเนาะผมมีจำได้ว่าผมมีธาตุน้ำเยอะแล้วแหละนะสำหรับไอดีนั่นอ่า ก็เลยแบบว่าไม่จำเป็นต้องหาก็ได้ผมใช้อันเดิมก็ได้ธาตุน้ำสายไหวพริบไม่ก็ว่องไวนะครับผม โอ้โห ขอข้าวเลยหรือเปล่าอือหือข้าวอีกดิสักรอบหนึ่งปึ๊บอือหืออีกสักรอบหนึ่ง ทำไมมันไม่ออกโอ้ย <laughs> เกินไปเป้ามันไม่ออกเลยอ่ะเพื่อนๆผมขอลองรูบี้สักรอบหนึ่งดีไหมหรือว่าจะเปิด ตั๋วกาชาหมดดีอ่ะผมเปิดตั๋วกาชาหมดเลยดีกว่านะฮะ เออ เผื่อมันได้ Moon มาตอนที่แบบยังไม่ได้เปิดอ่าโดยที่แบบใช้รูบี้นะถ้าเปิดใช้รูบี้เนี่ย มันจะเสียดายนิดนึงนะครับผมถ้าเราเปิด อ่าได้เร็วอะไรเงี้ย <laughs> นะครับผม เสียดายตั๋วกาชานะมันมันมันจะไม่ได้ใช้เปิดหาแต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าได้มาในส่วนของการเปิดรูบี้ก็เก็บตั๋วกาชาอีกเหมือนเดิมนะครับผมยาวไปไปถึงเดือนหน้าเลยครับผมโคโลโบเรนเจอร์นะครับผม อ่าเราโคโลโบเรนเจอร์รอบหน้าเนี่ยก็ อ่าไม่รู้นะฮะว่าจะมาเป็นเรื่องอะไรต่อนะครับผมก็ยังไม่ทันใกล้เลยฮะโอเคก็เดี๋ยวรอมันใกล้ๆมาแล้วกันเดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับผม <laughs> ว่าจะเป็นเรื่องไหนมานะฮะอ่าก็จะพากัน นั่นแหละนะครับผม ขอคำใบ้เหมือนเดิมนะครับผมอืมอันนี้มันเพิ่งจบไปนะฮะก็เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะครับผมเพื่อนๆอ่า โคลโบอย่าเพิ่งครับผมเราสนุกเกี่ยวกับเดือนนี้ก่อนละกันนะฮะนี่กิจกรรมบิงโกก็มีอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูบ้างอยู่นะอ่าเดี๋ยว เอ่อขอไล่ในส่วนของการเปิดอ่าตู้กาชาหมดก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆทยอยทยอยลงนะครับผมนะรอรอไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆ <laughs> อ่าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันมาดูดิว่าเป็นอะไรยังไงบ้างจะได้ของรางวัลได้เยอะหรือเปล่าได้กบเก้าดาวหรือเปล่านะครับผมสำหรับ ไอ ดี ของผมนะฮะอ่าเพื่อนๆก็ได้กบเก้าดาวบ้างหรือเปล่าก็อ่ะคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้นะสำหรับเกี่ยวกับเกี่ยวกับของอีเวนต์อ่าบิงโกนะครับผมเนาะ โอ้เปิดมาขนาดนี้ก็ยังไม่ออกเลยโอ้โหผมเปิดตู้ไม่เพิ่มโอกาสไหมเนี่ย <laughs> ตู้เพิ่มโอกาสอยู่นะเนี่ยเออนี่ก็เปิดถูกตู้อยู่เนี่ยมันทำไมไม่ออกให้ผมวะ อ่ะลองเปิดไม่ตู้เพิ่มโอกาสดูดิเผื่อผมฟุกได้ส่วนใหญ่จะชอบอ่าดวงดี ตู้นี้นะฮะหรือเปล่าวะหรือจะเกลือเหมือนเดิม อ่ะไม่รู้นะฮะผมลองดูแล้วกัน อึ๊บโอ้พี่โก อีกสักรอบนึง มาไหม โอ้โหจะว่าไปพิโก้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะไม่เห็นทำมันนานแล้วเนาะใช่ไหม อ่าตัวละครพิโก้นะครับผม รู้สึกว่ารอบนี้มันมาเป็นตัวของชิชิแล้วก็ตัวของแจะแกะนะครับผมรอบหน้าก็น่าจะเป็นพิโก้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะฮะหรือจะเป็นสมชายนะฮะ <laughs> สมชายธาตุแสงธาตุมืด <laughs> ไม่เอานะแบบนั้น ถ้ามาก็ขอเก่งๆหน่อยนะ <laughs> เก่งๆแบบประมาณนี้ก็ได้ประมาณ Moon เนี่ยเออเก่งแบบทางป่วนหรือทาง combo หรือทาง skill ก็ได้นะครับผม damage หรือทางถึกก็ได้ โอ้โหอะไรเนี่ยเปิดมาเยอะขนาดนี้ก็ยังไม่ได้นะไม่ออกเลยอ่ะ โอ้เราอ่ะลองอีกสักรอบหนึ่งนะสำหรับตู้ของอ่าไม่เพิ่มโอกาสนะฮะแล้วขอกดข้ามเลยแล้วกันปึ๊บโอ้โห double Moon <laughs> จับวาง Moon มาเลยอ่ะข้ามตู้เลยอะไรเนี่ย เหลือจะเชื่อจริงๆเลย <coughs> เปิดไปอีกรอบนึงโอ้เซนลี่ ไม่เอาไม่เอาดิโถเอ้ยห้าเป็นสุดท้ายนะลุ้นสักหน่อยแล้วกันห้าเป็นสุดท้ายห้าเป็นสุดท้ายนี่อาจจะได้ก็ได้ใช่ไหม <laughs> อ่าเพื่อนๆลุ้นเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะ โอเค ดูดิออกบ้างหรือเปล่าขอมาหน่อยนะโอ้อย่าใจร้ายใจดำหลายวงการเกม จี เอ็ม อย่าให้ผมหน้ามืดหลายปุ๊บโอ้บ่นเยอะให้ใบเหลืองมาเลย อืมยังไงอยากจะเปิดหาให้มันได้อะ ถึงแม้ว่ามันไม่มีทาง combo ก็ตามแต่ skill มันมี skill ใหม่อะก็ อ่ะเดี๋ยวเปิดหาสักรอบนึงแล้วก็ค่อยเกียร์อีกสักรอบนึงตามที่ผมพูดไปเนาะมาจัดไปฮะ ruby สามไป ruby แรก ไม่ได้ก็ไม่เอาครับผม จัดไปฮะ จะจวดติดหรือเปล่า อันนี้ผมเปิดแบบนั่นแหละนะ ทีหลังเขาก็อาจจะตลาดวายแล้วก็ได้ <laughs> มันไม่ออกนั่นเอง โอ้โห เทพีอ่างอาบน้ำนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย โอ้ สมชาย <laughs> โอ้ เซลมาก็มาเลยนะ ไม่เอาดิ เอาตัวของ moon โอ้ moon ไม่ออกอ่ะ อ่ะ ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค สรุปมันไม่ได้นะ เดี๋ยวรอตอนนั่นแหละ เอ่อ อะไรนะ ไอ stage วิ่งจบก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาเปิดหาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ สำหรับเปิดในส่วนของตู้ อ่า เพิ่มโอกาส อ่า ตัวของ moon ทัดแสงนะ moon นักปั่นนะครับผม เดี๋ยว รับตั๋วกาช่ามาเดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันนะครับผม ตั๋วกาช่าจาก stage วิ่งนะฮะ อ่ะ ก็น่าจะเปิด อืม แทบ แทบจะหมดทุกไอดีเลยหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าอยากได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันดูน่าสนใจนะครับผม ในส่วนของ skill อ่า ฟองสบู่นะ ก็เห็นคนอื่นเขาใช้แล้วแหละนะ ก็ อืม มันก็ ดูดีอ่ะ อ่า damage ก็ค่อนข้างจะที่จะแบบว่าแรงอยู่นะครับผม เพราะว่าเวลามันลอยเนี่ยมันก็รับ damage เต็มๆเลย มันไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะ เออ มันจะรับ buff เพื่อนก็ไม่ได้ จะ heal ก็ไม่ได้นะครับผม นั่นแหละ ก็มันเลยแบบโหดอะ ดูแบบ อืม เหมือนแบบ เหมือนแบบจับขังแล้วก็แบบอะไรอะ damage ใส่พิษแบบเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะครับผม มันก็แรงนะครับผม ถ้ามีเกียร์ดีนะ ถ้ามีเกียร์แบบไม่ค่อยดีแบบดูธรรมดา เกียร์ธรรมดาธรรมดาแบบเกียร์ฟรีอะไรเงี้ย มันก็จะดูธรรมดานะฮะ เออ ถามว่ามันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวมาฝั่งของเกียร์บ้างแล้วกัน อ่ะ สุ่มดูดิว่าออกบ้างหรือเปล่านะ ซึ่งก็มีเกียร์ อ่ะ มาใหม่เนาะหนึ่งชิ้นก็เป็นเกียร์ของนี่เลยนะครับผม แว่นกันแดด นะครับผม ปีกดาวนะฮะ อ่า ก็ มีในส่วนของ หลบ skill นะครับผม ต้าน skill แล้วก็ ลดแร่เหรอ โอ้ ถือว่าดีนะ เกียร์ตกแต่งโอเคเลย อันนี้ก็เหมาะกับเกียร์ของเอ่อ moon เลยนะ มาเพิ่มโอกาส เอ้ยไม่ใช่เพิ่มโอกาสดิ มาเพิ่มในส่วนของการแบบว่า อ่า ใช้ฟองสบู่ครอบศัตรูเนี่ยได้เวลาแบบนานขึ้นนะครับผม ลอยนานขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคก็ ก็ ก็ดีนะฮะ อ่า เดี๋ยวลองหาสักดูสักหน่อยแล้วกัน แล้วครับผมเราไม่ได้ moon ก็ไม่เป็นไร เราได้ของเกียร์บ้าง ก็คงจะดีนะฮะ โอเค จัดไปครับผม เดี๋ยวลองเปิดเลยดีกว่านะฮะ รอบเดียวนะ รอบเดียว เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวมาเปิด หาเกียร์เพียวๆอย่างเดียวแล้วกัน ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี ที่ อ่า สี่นั่นเองนะครับผม มา จัดไปครับผม เราไม่เน้นหา ranger นะ เราเน้นหาเกียร์นะครับผม เพราะว่า ranger เราก็ค่อนข้างที่จะ อ่า โหดแล้วนะครับผมนะ สำหรับ ไอ ดี ที่สี่นะครับผม พอได้แล้วแหละนะ สำหรับ สำหรับ ranger เดือนนี้ก็ถามว่ามันพอได้ไหมก็พอได้แหละ แต่ว่าสำหรับผมนะ ทีมของผมเนี่ย อ่า ไม่ต้องการมากเท่าไหร่นะ เออ ตัวของ moon หรือจะต้องการก็ได้นะครับผม เอา เอามาก็ดีเหมือนกันนะ เก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ย อะไรแบบนี้นะครับผม เก็บไว้แบบติดคลังติด ไอ ดี ไว้นะครับผม ฮึบ ออกหรือเปล่า มาหน่อยนะ เจ็ดดาวสักชิ้นก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห หมดแล้ว โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวพันรูบี้ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเปิดแล้วกันนะ ไอ ดี ที่สี่นะครับผม ไม่รู้ว่าตอนไหนแหละ แต่ก็ต้อง อ่ะ รอดูก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆเนาะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวรอสุ่มหรือหรือ <coughs> รอรุ่นพร้อมผมหน่อยแล้วกัน <coughs> อ่ะ ขออภัยนะครับผม <laughs> โอเคนะ เสียงเป็นอะไรไม่รู้นะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นก่อนแล้วกันนะครับผมว่าจะเปิดได้บ้างหรือเปล่านะครับผมสำหรับ ไอ ดี ที่สี่นะสำหรับเกียร์ในส่วนของอะไรเนี่ยไออะไรนะไอ อ่า เกียร์ฤดูร้อนนะครับผมอ่าเกียร์เซตของฤดูร้อนนะครับผมเกียร์ ชุดว่ายน้ำไม่ใช่สิเกียร์ของนั่นแหละฤดูร้อนนั่นแหละ <laughs> จะพูดคำไหนดี <laughs> ถึงจะดูดีโอเค อ่ะก็ฤดูร้อนนี่แหละนะครับผมนี่มันก็เป็นประมาณนี้นะครับผมอืม เกียร์ summer เออนั่นแหละเออก็ว่าอยู่จะว่าจะพูดอะไรนั่นแหละ <laughs> นะครับผมเกียร์ของ summer นะเกียร์ summer เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเปิดแล้วกัน โอ้เพิ่งนึกออกเมื่อกี้เองนะฮะ <laughs> โอเคหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมสามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมนะชื่อกิลตามนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับ ก็ผมขอรีวิวเพื่อนๆเนี่ยรีวิวสูงๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมตัวดีตัว max เยอะเกียร์ดีหน่อยนะครับผมแล้วก็มาหาตี guild raid ให้ผมทุกวันหน่อยนะอ่าแล้วก็รักษาประมูลให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ระยะเวลาที่ตอนไหนที่มันมีในส่วนของการตี guild war ก็ให้เพื่อนเนี่ยช่วยรบกวนตีให้ผมหน่อยนะกันนะฮะสำหรับ guild war เนาะโอเคสำหรับกิลประมาณนี้เลยนะครับผมนะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมสามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมชื่อกิลก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ เอ็ม ซี พี เวลาเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อของผมเลยนะครับผมนะผมรอรับเพื่อนๆทุกคนเข้าอยู่นะครับผมผมรออยู่นะเพื่อนๆขอกันมาได้เลยนะครับรออยู่นะครับอ่าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมผมก็ขอให้เพื่อนๆนี่ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ